สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะผมก็จะมาแนะนำรถราคาย่อมเยานะครับผมอายุก็อาจจะแก่ไปหน่อยนะ สิบเจ็ด ปีนะครับ เราอยู่กับ Honda Accord G8 สองจุดสี่ E ครับผมคันนี้ก็จะเป็นรถที่ต้องบอกว่าส่วนตัวผมคิดว่าโมเดลนี้เนี่ยดีไซน์สวยมากๆไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัยก็ยังดูสวยอยู่เลยนะครับผมแล้วแต่ความชื่นชอบนะแต่ส่วนตัวผมผมชอบรุ่นนี้มากนะครับคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับผมรหัส เค สอง สี่ เอ นะครับผมพละกำลังเหลือๆเลยนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะครับผมมาพร้อมเกียร์ ห้า สปีดอัตโนมัตินะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาณปัจจุบันนี้ไม่แพงแล้วนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับน่าสนใจมากๆ และที่สำคัญคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ สองแสน กิโลเท่านั้นเองเจ้าของเดิมเขาดูแลดีมาก อย่างที่เห็นตอนนี้นะผมสีสันเนี่ยเจ้าของเขาเคยมีการเก็บสีมา แต่ตอนนี้มันก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับผมแล้วก็ภายในเนี่ยถือว่าเรียบร้อยมากๆเลย ตัวเบาะหนังอะไรเงี้ยไม่มียับเลยนะ แล้วก็มีอุปกรณ์แตกหักเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมกันภายในนะครับใครที่กำลังมองหารถราคาย่อมเยาอยู่ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Honda Accord คันนี้สภาพเป็นอย่างไรในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับไปชมกันเลยครับ เรามาดูนะครับผม Honda Accord คันนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นรถที่สวยนะดีไซน์อะไรของเขาเนี่ยคือส่วนตัวผมผมชอบดีไซน์โมเดลนี้มากมันดูไม่แก่เลยมันดูไม่เบื่อนะครับมันดูซิ่งๆหน่อยนะฮะผมอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับผมในเรื่องของสีสันของเขาภายนอกกันก่อนนะฮะคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวรถสภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับผมมีการทำสีมาจากเจ้าของเดิมแล้วนะครับผมแต่ตอนปัจจุบันนี้ก็จะมีรอยนิดหน่อยนะครับผมเพื่อนๆก็ไปทำต่อกันได้นะครับหรือว่าจะขับในสภาพนี้เลยก็ได้นะฮะไฟหน้าโคมใสๆนะครับผมนี่เป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะก็ดูแลรักษาไม่ยากนะครับผมถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุอุบัติเหตุโคมตรงโคมแตกราคาไม่แพงครับผมเพียงแค่ไม่กี่พันบาทเท่านั้นเองนะฮะกระจังหน้านะครับผมเป็นสีดำนะครับขอบโครเมียมแบบนี้นะครับด้านล่างตรงนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นของ สองจุดสี่ นะไฟตัดหมอกก็จะไม่มีแต่เพื่อนๆสามารถไปซื้อหาใส่ได้ครับราคาก็ไม่สูงนะครับผมคู่หนึ่งก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับผมถ้านี่ยังไม่รวมติดตั้งนะเออเพื่อนๆก็ไปหาช่างติดตั้งเอานะครับผมสีสันนะฮะก็อย่างที่บอกไปเคยมีการเก็บสีมานะครับผมอย่างฝากระโปรงด้านหน้าตรงนี้นะผมก็เคยเก็บมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันนะผมนี่นะก็เคยเก็บมาแล้วนะครับผมตอนนี้อาจจะมีคราบฝุ่นคราบสะเก็ดหินบางๆเล็กๆนะฮะก็เอาไปทำต่อกันได้นะครับในส่วนของล้อนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับล้อขอบ สิบหก นิ้วนะลายก็จะเป็นปัดหน้าเงาแบบนี้ยางที่ใส่นะครับผมเป็นกู๊ดเยียร์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่เพื่อนๆปี ยี่สิบสอง ก็จริงนะครับแต่ว่าลงถนนน้อยครับผมดูจากดอกยางนะฮะจากดอกยางข้างหน้านี่คือแบบโหหนาๆเลยนะเออนะครับผมแต่เนื้อยางเนี่ยอาจจะมีความแข็งขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับผมว่ายางอายุ สาม ปีแล้วนะครับนี่สีด้านข้าง ก็ถือว่าสวยเลยนะครับผมอาจจะมีแบบรอยเล็กๆน้อยๆนะครับผมอย่างอย่างอย่างเงี้ยเนี่ย เป็นรอยเล็กๆน้อยๆนะครับผมจุดขาวๆนะครับผมสีมันกระเทาะออกอะไรอย่างเงี้ยนะ เออนะครับผมแต่ในภาพรวมเนี่ยถือว่าสวยเลยนะครับเพื่อนๆต้องมาดูคันจริงเลยนะครับผมคันนี้ราคาก็ไม่สูงนะครับผมแล้วก็เป็นรถที่น่าใช้มากๆนะฮะแต่เพื่อนๆต้องแลกมากับอัตราการสิ้นเปลืองนิดนึงนะฮะเออเพราะว่าเครื่อง สองจุดสี่ เค สองสี่ เอ เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างกินน้ำมันพอสมควรนะครับผมอ่ะมาดูด้านท้ายนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนี่ไฟท้ายหลอดไส้นะครับผม นี่นะหลอดไส้นะครับมันจะมีสองชิ้นนะเวลาสมมติว่าเราเกิด แตกทำแตกมาใช่ไหมมันจะมีสองชิ้นนี้นะครับผมนะ ชิ้นนี้เนี่ยไม่แพงนะครับสี่ห้าร้อยนะครับผมแต่ตัวนี้นะจะอยู่ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย นะครับผมรวมกันเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับผมต่อหนึ่งข้างนะอ่าถ้าสองข้างก็ สองพัน กว่าเกือบ สามพัน นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าไม่ได้แพงเท่าหลอด แอล อี ดี แน่นอนนะครับผมโคมที่เป็น แอล อี ดี ฝังมานี่แพงมากนะครับอ่าฝาท้ายเป็นแบบธรรมดาไม่มีกรนะ กรไฟฟ้าไม่มีต้องเปิดจากภายในห้องโดยสารหรือไม่ก็กดที่รีโมทนะครับที่กันชนมี park sensor นะผมคันนี้ยังไม่มีกล้องมองภาพด้านหลังนะเพื่อนๆต้องไปหาติดตั้งเอาเองนะครับอ่านี่คือด้านท้ายครับผม สีเป็นไง ถือว่า สวยใช้ได้เลยนะครับผมนี่ก็จะมีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆก็ไปทำต่อกันได้นะครับผมมีขี้นกด้วยนะ เออนี่นะนี่ก็คือในส่วนของภายนอกครับเพื่อนๆลองดูนะนี่รถสิบเจ็ดปีนะสภาพแบบนี้นะครับผมรับได้ไหมนะครับผมถ้ารับได้ไปกันต่อครับเราไปกันต่อที่ภายในครับผม นะเรามาดูด้านในนะ นี่เปิดมาจะเห็นว่าคันนี้เนี่ยภายในถือว่าสวยเลยนะครับผมเอาเบาะคู่หน้าก่อนนะในส่วนของตัวเบาะของเขานะครับนี่เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคู่หน้านะครับไม่ใช่แค่คนขับอย่างเดียวนะครับสภาพหนังนี่ก็จะมีแบบรอยนิดหน่อยนะครับผมจากการใช้งานนะครับผมแหมอายุรถก็ไม่ได้น้อยๆนะแต่ว่าสภาพนี้ถือว่ายังสวยอยู่เลยนะครับปีกเบาะด้านล่างนะครับผมนี่เป็นไง สวยไหมอ่าให้ดูเบาะอีกตัวหนึ่งนะ นี่นะครับ สวยๆเลยเห็นไหม ปีกเบาะไม่มีขาดไม่มียับนะครับ สภาพสวยมาก นี่แล้วดูนะฮะเจ้าของเดิมเขาติด นี่พรมเข้ารูปนะครับเป็นพรมหนังแบบนี้ ทั้งคันนะ นี่เก็บขอบข้างให้ด้วยเป็นไง เออเนี่ยมูลค่าของอุปกรณ์พวกนี้มันก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกนะหลายพันนะเออนะฮะนี่แผงประตู แผงประตูของ Honda Accord รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นนวมบุนุ่มเฉพาะท่อนด้านบนนะส่วนท่อนด้านล่างเป็นพลาสติกนะครับนี่สวิตช์กระจกนะครับผมเป็นสีเทา แบบนี้นะเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้คนขับนะครับผมสามสามบานไม่ใช่นะ แล้วก็พับเก็บกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับผม central lock อะไรพวกนี้นะก็มีมาให้นะครับผมนี่พวงมาลัยไม่มี cruise control นะครับคันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะก็จะมีแค่ multifunction ควบคุมเครื่องเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับ แล้วก็มี paddle shift นะครับผมเป็นรถอัตโนมัติ ห้า speed แต่มี paddle shift มาให้นะครับ ไฟหน้าไม่ใช่ระบบอัตโนมัตินะ เป็นแบบ manual นะครับ ต้องบิดปรับเองนะครับผมนะ เรามาดู นะครับผมในส่วนของเครื่องเล่น เครื่องเล่นของเขาเนี่ยเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะครับผมสามารถ ใส่แผ่นได้ หก แผ่นเลยนะ ณ สมัยนั้นนะต้องบอกว่ามันเจ๋งมากนะฮะ ณ สมัยนั้นบอกเลยว่า เดี๋ยวขอสตาร์ทรถก่อน นี่ สตาร์ทติดชึ่งเดียวเลยนะ ณ สมัยนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น วิทยุที่เท่มากๆ เท่ยังไง เป็นวิทยุ หก แผ่นเพื่อนๆ เออ วิทยุ หก แผ่นด้วย สามารถโหลดแผ่นเข้าไปได้ หก แผ่นนะครับผมนี่ตรงนี้ กดโหลดเลขหนึ่งก็คือแผ่น หนึ่ง แผ่น สอง แผ่น สาม แผ่น สี่ แผ่น ห้า แผ่น หก นะครับ หก แผ่น เอ็ม พี สาม นะ และอีกเรื่องหนึ่งนะผมดีไซน์ภายในเนี่ย ต้องบอกว่ามันดูล้ำ มันดูล้ำกว่าคู่แข่งอย่าง Camry มากๆ ณ ยุคนั้นนะบอกเลยว่า Honda Accord นะครับดีไซน์สวยมากนะ ดูดิ ดูอย่างแผงคอนโซลด้านหน้าครับ อย่างกับเครื่องบินเลยเพื่อนๆ ปุ่มเปิมต่างๆหูมันดูเยอะ มันดูเท่ มันดูล้ำสมัยครับ แล้วถ้าเป็นตัวที่เป็นระบบนำทางนะ มันจะมีเพิ่มปุ่มตรงนี้มาอีก มีฮาร์ดดิสก์ในตัวด้วย เอาไว้แบบจดจำเพลงที่เราใส่เข้าไปนะ ผมก็จะเซฟเพลงไว้ในฮาร์ดดิสก์ครั้งต่อไปเรามาฟังไม่ต้องใส่แผ่นแล้วนะ เฮ้ยไอ้รุ่นนั้นนะมันเจ๋งมากนะครับผมแต่รุ่นนี้ก็ไม่ได้เป็นสองนะไม่ได้เป็นรองเลยเลย เพราะว่ามันสามารถโหลดแผ่นซีดีได้ถึง หก แผ่นเลยนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้ไม่มีระบบนำทางนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอขนาดเล็กๆแบบนี้นะฮะก็จะบอกในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับ ชื่อเพลงนะรายการวิทยุนะครับระดับเครื่องปรับอากาศนะแรงลมทิศทางลมอุณหภูมินะครับผมนะก็จะมีแบบนี้นะครับลงมาเนี่ยก็จะเป็นแผงควบคุมแอร์ก่อนเลยอันดับหนึ่งนะครับเป็นระบบออโต้นะปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวา dual zone นะลงมาก็เกี่ยวกับวิทยุ นะครับลงมาตรงนี้เป็นวิทยุทั้งหมดเลยนะครับผมก็มี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อ่าแล้วก็ไม่รองรับบลูทูธนะฮะในรุ่นนี้นะบลูทูธไม่มีนะครับส่วนด้านล่างนะครับผมถ้าเป็นรุ่นเนตรงนี้จะเป็นปุ่มควบคุมแผนที่แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นเก๊ะใส่ของนะครับสามารถเปิดปิดได้ แล้วก็มีที่เขี่ยบุหรี่มีปลั๊ก outlet นะฮะนี่ มีที่เขี่ยบุหรี่มีปลั๊ก outlet อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะถัดลงมาเป็นคันเกียร์ครับคันเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ ห้า speed นะครับผมด้านข้างก็คือม่านหลังไฟฟ้า นะผมมาพร้อมกับเบรกมืออยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับมีที่วางแก้วน้ำ นะวางได้สองแก้วนะผมถ้าไม่อยากจะวางแก้วน้ำอยากเป็นที่ใส่ของก้านตรงนี้สามารถพับเก็บได้นะครับผมก็จะเป็นพื้นที่การใส่ของต่างๆนานาก็แล้วแต่เพื่อนที่จะเอาไปใส่กันเลยที่เท้าแขนนะครับด้านในก็สามารถใส่ของได้นะครับผมสามารถเปิดได้แบบนี้นะครับนี่ตรงนี้เป็นหนังบุนุ่มมาด้วยนะครับผมถือว่าดีมากๆเลยนะส่วนด้านบนนะครับผมก็จะมีช่องใส่แว่นตานี่ฮะมีช่องใส่แว่นตามีไฟส่องสว่างภายในนะครับผมซ้ายขวาที่บังแดดตรงนี้นะครับผมนี่เปิดมาก็จะมีไฟส่องแต่หน้าให้ด้วยนะฮะเป็นไงไม่ธรรมดานะครับผมนะแล้วก็ตรงคอนโซลด้านหน้านะครับผมตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบบพลาสติกแข็ง hard top นะครับ เพื่อนๆนะครับต้องบอกเลยว่าณยุคสมัยนั้นเนี่ยหลายๆท่านแซวว่าเฮ้ย Honda Accord ไม่หรูเลย Camry ให้นวมบุนุ่มมาเทียน่าให้นวมบุนุ่มมาดูเป็น soft touch เออดูหรูกว่าแต่เชื่อไหมว่าณปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเทียน่าหรือ Camry ที่เป็นโมเดลปีเดียวกันเนี่ยคอนโซลเหนียวฮะเหนียวหนืดนะครับผมเออแต่ Honda Accord กลับไม่เป็นอะไรเลยฮะนี่ดูไม่เป็นอะไรเลยแล้วยังคงสภาพสวยงามแบบนี้นะฮะลองเทียบกันดิถ้าเป็นรถปีเดียวกันนะโอ้โหไม่อยากจะนึกเลยคอนโซลแตกนะครับเหนียวถ้าไม่แตกก็เหนียวหนืดโดนแดดโอ้โหจับไปนี่แบบไม่อยากจะใช้เลยนะฮะแต่ให้ Accord ไม่เป็นไรนะครับผมนะแล้วก็พวกขอบที่เป็นสีเงินเงินเนี่ยนะมันถลอกนะครับ นี่เพื่อนๆสามารถแกะเพื่อเอาไปพ่นได้หรือว่าเดี๋ยวถ้าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะคุยให้ว่าเอ้ย ให้เด็กให้ช่างผมเนี่ยถอดออกมาพ่นสีให้มันดูสวยกว่านี้ได้ไหมเนี่ยดูดิเห็นไหมมันเป็นคราบดำๆถลอกตามอายุการใช้งานนะฮะเออนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้นะเดี๋ยวหัวเกียร์อย่างเงี้ยเห็นปะ เดี๋ยวพ่นสีให้นะครับเป็นสีเงินเงินเลยสวยๆเลยนะครับผมนะใครสนใจก็กริ้งกรังกันเข้ามาได้นะครับอ่ะนี่ก็คือ ในส่วนของด้านในนะครับผมให้ดูภาพรวมทีสวยมากเบาะปรับไฟฟ้าปรับได้นะปรับได้หมดทุกทิศทางนะครับผมกระดกหน้ากระดกหลังนะครับผมนี่กระดกหน้าได้นะครับอ่ายกได้นะครับผมเลื่อนเดินหน้าถอยหลังพนักพิงได้ดันหลังได้นะครับผมนี่มีที่ดันหลังให้ด้วยไม่น่าเชื่อเลยนะรถอายุสิบเจ็ดปีโหฟังก์ชันมาเต็มแบบนี้ ราคาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับอ่ะเรามาดูเบาะด้านหลังครับ โอ้โหบอกเลย เบาะด้านหลังเนี่ยพื้นที่การนั่งโดยสารเนี่ยเหลือหรือเหลือฮะ หรือเหลือ เป็นรถ D segment นะ D segment เนี่ยโอ้โหพื้นที่ขาเหลืออยู่แล้วนะครับผมนี่ มีแผงสวิตช์กระจกนะครับมีที่พักแขนที่วางแก้วช่องแอร์เนี่ยช่องแอร์มันแตกเห็นไหม ตัวปรับแอร์เนี่ยฮะเห็นปะ ฝั่งนี้ไม่มีนะฮะฝั่งนี้หายไปนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ไม่แพงนะครับตัวนี้ไม่แพงเพื่อนๆสามารถหาซื้อมาใส่ได้นะครับผมหาซื้อมาเปลี่ยนได้เปลี่ยนไม่ยากด้วยนะครับที่เท้าแขนตรงกลางมีนะครับผมมีที่วางแก้วน้ำ นี่ถ้าวางแก้วน้ำก็เอาลงมาถ้าไม่ใช่เป็นที่ใส่ของก็พับเก็บขึ้นไปแบบนี้โห multifunction มากนะครับผมนะ นี่นะ แล้วก็สภาพเบาะนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะฮะ สภาพเบาะค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะครับผมนี่พรมรองพื้นเข้ารูปแบบนี้ให้มาพร้อมๆนะฮะ สวยๆเลยนะครับผม เออนะ แล้วก็อย่างที่บอกไปแผงด้านข้างตรงนี้เห็นไหมมันถลอกนะครับ ถ้าสนใจเดี๋ยวผมให้ช่างผมถอดเอามาพ่นให้นะครับ ก็จะประมาณนี้อ่ะแล้วก็ตัวหลังคานะครับผมหลังคาเพื่อนๆอาจจะต้องไปทำเองนะ เนี่ยหลังคาฟิล์มอะไรพวกนี้นะฮะเพื่อนๆเอาไปทำเองได้เลยคือติดกาวนะครับผมให้ทางร้านช่างอะไรเขาทำให้นะครับผม แต่ว่าโดยภาพรวมมันก็ยังไม่ห้อยเป็นท้องช้างนะ ภาพรวมมันยังตึงๆสวยๆอยู่นะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่คอนโซลเต็ม นี่คอนโซลเต็มเป็นแบบนี้เห็นปะมันดูสวยมันดูล้ำมากๆเลยนะณยุคนั้นนะบอกเลยว่ามันล้ำ มันล้ำมากนะครับดีไซน์มันเนี่ย พอๆกับ Civic เอฟ ดี อ่ะ Civic เอฟ ดี สวยยังไงตัวนี้ก็สวยอย่างนั้นเลยนะครับผมอ่ะเราไปดูห้องเครื่องกัน นี่นะ ห้องเครื่อง นะครับ นี่แล้วเสียงเครื่องยนต์มันนิ่งมากๆเลยนะครับผมคือจะบอกว่า คันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเขาได้ทำมาแล้วนะครับผมได้ทำอะไรมาบ้างอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ คันนี้เนี่ยเจ้าของเดิม เขาได้เปลี่ยนในส่วนของพัดลมหม้อน้ำนะครับพัดลมหม้อน้ำเปลี่ยนมาแล้วเป็นของใหม่นะครับเป็นของใหม่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของหัวฉีด หัวฉีดนะ เปลี่ยนมาแล้วนะครับผมคอยจุดระเบิด เปลี่ยนมาแล้วนะครับผมแล้วก็แหลกพวงมาลัยก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับผมคือในส่วนของหลักๆเนี่ยของคันนี้ที่เป็นปัญหาจุกจิกกวนใจเจ้าของเดิมเขาจัดการให้หมดแล้วนะครับผมอ่าและคันนี้เนี่ยมันจะมีจุดด้อยนะครับผมเพื่อนๆที่สนใจก็ต้องควรทราบเอาไว้ในโมเดลนี้นะครับผมเครื่องตัวนี้นะครับผม เค สอง สี่ เอ เนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องของยางแท่นเครื่องมันขาดง่าย อายุการใช้งานของยางแท่นเครื่องเนี่ยคือโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีอายุอยู่ประมาณ ห้าหกหมื่นโลนะครับผมนะนะประมาณนี้ ห้าหกหมื่นโลก็จะเริ่มมีอาการสั่นๆแต่พอเป็นไอ้รุ่นนี้เนี่ยไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะมันจะหมดอายุขัยก่อนปกติเร็วกว่าปกตินะครับผมวิธีแก้ไขคือก็เปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับผมซึ่งราคาก็ไม่ได้สูงอะไรมากนะครับผมแล้วก็อย่างต่อมา ช่วงล่างของเขานะครับตัวนี้เนี่ยโช้คและบูชยางมันเสื่อมสภาพค่อนข้างง่ายหากเพื่อนๆเอาไปใช้ในถนนที่มันขรุขระนะผมอย่างที่เป็นถนนลูกรังถนนที่มีกรวดหินดินทรายเยอะๆที่ไม่ใช่ถนนทางเรียบนะผมตัวนี้เนี่ยพวกโช้คบูชยางที่เกี่ยวกับช่วงล่างเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพไวนะครับอันนี้ก็แนะนำว่าถ้าเลี่ยงได้ควรเลี่ยงถนนที่มันขรุขระแบบนั้นแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องซ่อมบำรุงกันไปถ้าเกิดมีอาการนะครับเสียงมันจะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองคันนี้เฉลี่ยอยู่ที่ แปดถึงเก้า โลลิตรนะครับถ้าขับในเมืองนะฮะขับในตัวเมืองเนี่ยแปดเก้าโลลิตรไม่ถึงสิบโลหรอกนะผมเพราะเครื่องมันใหญ่แต่ถ้าวิ่งออกต่างจังหวัดนะครับผมขับลอยตัวความเร็วคงที่อยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะอันนี้ก็ ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจแล้วขับไม่เหนื่อยนะ ออกต่างจังหวัดโหเร่งแรงแซงใครก็ได้นะครับผมแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่ง มันขับไปแล้วมันไม่เหนื่อยไงเวลาตอบสนองคันเร่งมันดีนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Honda Accord นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปถ้าเพื่อนๆต้องการรถที่มันเนี้ยบๆนะครับ คันนี้มันอาจจะมีการเก็บงานมานะอย่างฝากระโปรงก็เคยถอดทำมาแล้ว ฝากระโปรงท้ายก็เคยถอดทำสีมาแล้วนะครับผมสีรอบคันก็เคยทำมาหมดแล้ว แต่ตอนนี้มันคือมีริ้วรอยนะครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจนะหรือว่ารับสภาพได้ ติดต่อมาครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า กับ Honda Accord G8 สองจุดสี่ E นะครับผมปี สองพันแปด คันนี้เลขไมล์ สองแสน สามพัน โล สี่พัน โลนะฮะก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผมโทรมาได้เลยนะครับผมคันนี้บอกเลยมาไวไปไวแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปเท่านี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ